เอาละครับผมสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม ARK Survival Valhalla นะครับผมก็เดี๋ยวภารกิจของเราในวันนี้นะครับเราจะไปจับมังกรน้ำแข็งกันดีกว่าอ่าส่วนเกาะที่เราจะไปจับก็เป็นเกาะน้ำแข็งนะครับที่อยู่ไกลๆเลยโอเคก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปนะครับเราจะมาดูเจ้าทีเล็กตัวนี้นะครับชื่อว่าป๊อกกี้ตัวนี้เราก็จับมาตั้งแต่ยังเล็กเลยนะครับปัจจุบันก็โตเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับผมแต่ว่ายังไม่โตเต็มที่แล้วก็มีรูปจุกนมนะครับขึ้นมาด้วยเหมือนจะอยากกินนมเลยครับอีกนานไหมกว่าจะโตเหลืออีกประมาณนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็จะโตเต็มวัยนะครับผมแล้วไอ้จุกนมนี่มันทำยังไงเอ่ยวันแคร์หรือเปล่า วันแคร์ก็ใช้ไม่ได้หรือว่าต้องใส่นมให้มันกินนะแล้วเราจะหานมจากไหนเอ่ยกดเนื้อหรือเปล่าเอาลองกดเนื้อดูดิเป็นไงอู้มีอาการขู่ครับผม <laughs> โอ้โหตกใจหมดทำไงอ่ะไอ้วันแคร์นี่ผมก็ไม่เคยทำมาก่อนเลยครับเป็นอัปเดตที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาไงน่าจะเป็นการเล่นกับไดโนเสาร์ครับส่วนในจุกนมตรงนี้ก็คืออยากกินนมเอานมอะไรอ่ะเอานมพี่ก่อนไหมกินนมมิยาบิไปก่อนไหมอ่ะโดดเอาดูดเลยดูดเลย <laughs> ดูดดิเอาโอ้โหไม่ยอมดูดแหมนมสดๆเลยนะเนี่ยแต่ไม่ซิง <laughs> โอเคไปมุ่งหน้าสู่เกาะหิมะนะครับทางด้านนู้นเลยครับผมโอเคครับผมตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงเกาะหิมะแล้วนะครับแล้วก็มาถึงจุดที่เราเจอนะครับมังกรน้ำแข็งวันก่อนนะครับผมแต่ว่าผมไม่เห็นแล้วครับไม่รู้มันหายไปไหนเจอแต่พรามอัลฟานะครับช้างแมมมอสตัวนี้นะครับผมไม่น่าจะสู้กับมันได้ครับสีแดงอลามกันเลยทีเดียวเลเวลเท่าไหร่เอ่ยตัวนี้ตัวนี้เลเวลสี่ร้อยยี่สิบนะครับพรามอัลฟาแมมมอสปล่อยมันเอาไว้ครับเราไม่น่าจะสู้กับมันได้จัดไปจัดไอ้พวกนกกระจอกพวกนี้ไปก่อนแล้วกันทีเดียวร่วงเลยครับผมมังกรน้ำแข็งไปไหนเอ่ยด้านนี้หรือเปล่าน่าจะเป็นด้านนี้มั้งแต่ทำไมต้นไม้มาเยอะเหลือเกินไม่รู้ครับเฮ้ยมีหมาป่าอัลฟาด้วยครับแล้วก็โดนตีอะไรอีกเนี่ยเฮ้ยโอ้เจอ Megaphitecus โอ้โหว่าแล้วโดนตีอะไรครับเลเวลเท่าไหร่เอ่ยไอตัวนี้สามารถที่จะได้นะครับเป็น insignia ให้เราไปจับลิงยักษ์ได้นะครับผมตัวนี้เลเวลสองร้อยแปดสิบสี่เลยนะครับโอ้ยเดี๋ยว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 คืออุ้ยมัน summon เยติมาเต็มเลยครับสุดยอดโคตรโหดผมเอามังกรพิษมายังไงก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วครับ ใจจริงอยากได้หมาป่าตัวนั้นมากๆครับผม เดี๋ยวขอเคลียร์พวกลิงพวกนี้ก่อนครับ อะไรมันจะเรียกมาเยอะขนาดนี้วะเนี่ย ผมว่ามันเรียกมาเยอะเกินอ่ะอุ้ยมีมีโมโหครับ เรียกมาเยอะเกินไปแล้วไอ้น้อง เรียกมาเยอะเกินไปแล้วจัดไป ตายไม่ตายไม่รู้ พ่นพิษไปก่อน พ่นไฟสลบไหม ไอ้พวกที่มันเรียกมานี่คือเยตินะครับผม มีร่วงบ้างหรือเปล่าไม่มีสลบเลยครับ ไอตัวใหญ่นี่ถ้าเราล่อมันกลับบ้านได้เนี่ยเราจะฆ่ามันได้นะครับเพราะว่าผมมีไดโนเสาร์ที่โหดเฮ้ย อ๋อ ดนตรีนี่ก็คือ Warden นะครับ มี Warden ลิงยักษ์อยู่ด้านล่างด้วยครับผม เลเวลสี่ร้อยแปดสิบโอ้โห ไอตัวนี้แหละที่โหด ไอตัวด้านบนนี่ไม่เท่าไหร่ ยังไงก็สู้ไม่ได้แน่นอน สรุปเลยก็คือว่าหามังกรน้ำแข็งไม่เจอนะครับ เจอแต่เหล่าบอส แล้วผมก็ไม่สามารถที่จะสู้มันได้ด้วยครับ เอาละครับและถัดมาทางซ้ายนะครับจากจุดที่เราเจอ Warden เมื่อกี้นะครับเราจะเจอ Megaphitecus นะครับสายพันธุ์ธรรมดาด้วยครับผมหนึ่งตัว อยู่คู่กับบอสเลยนี่ บอสก็คือตัวสีขาวตัวนี้นะครับน่าจะเป็น primal ครับผมนี่ครับ เราต้องฆ่าตัวนี้ให้ได้นะครับเพื่อเอา insignia นะครับมาใส่ไอตัวสีน้ำตาลตัวนั้นนะครับผม แต่ว่าตอนนี้มาย่าไม่น่าจะสู้กับมันได้ น่าจะต้องใช้นกนะมั้งนกก็ไม่น่าจะไหว แต่ว่าเกาะตรงนี้อยู่ไกลจากบ้านผมมากๆเลยทีเดียวครับผม damage ของมาย่าตอนนี้ สามพันสองร้อยสิบ ไม่ไหวแน่นอนครับ ตีเป็นชั่วโมงก็ไม่ตายเนี่ย damage ขนาดนี้ มีทางเดียวนะครับที่เราจะฆ่ามันได้ก็คือให้ผมหานะครับมังกรน้ำแข็งเจอแล้วก็เก็บเลเวลจนตันนะครับ อาจจะมีโอกาสที่จะฆ่ามันได้เอาละครับผมหลังจากตามหาอยู่นานนะครับตอนนี้ผมก็เจอมังกรน้ำแข็งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูกันว่ามันเลเวลเท่าไหร่นะครับผม สีสันสวยงามมากๆครับเลเวลสามร้อยสิบสองนะครับโอเคไปมาย่าลุย จัดการมาเลยจัดไปหนึ่งทีครับล่วงไหมน้อง จะหนีเหรอจะหนีเหรอเข้ามาเลย ตอนนี้เราจะบินไวมากไม่ได้นะครับเฮ้ยสองทีวิ่งหนีเลยครับ แต่ว่าผมไม่สามารถที่จะ speed ตามมันทันครับผม เวลาโดนมันพ่นไฟใส่จะทำให้เราช้าครับเรียบร้อยครับสามทีสลบเหมือนครับ โอ้โหง่ายดายครับผม ค่าสลบเท่าไหร่เนี่ย สบายสบายมากๆครับ ใส่เนื้อน่องให้มันกินกันเลยครับผม เนื้อน่องของเรา มีสามสิบเอ็ดนะครับค่าสลบของมัน หกหมื่นสี่พัน เฮ้ยอะไรตัวอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรวะอะไรวะเสือเสือ โอ้โหเรียบร้อยไป ตกใจหมด ใส่เนื้อน่อง เป็นไงขึ้นรัวๆครับ taming เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะถอดที่ขี่ของมาย่านะครับมาใส่ให้ไอ้เจ้าตัวนี้ก่อนเลยครับ อุปกรณ์ในการ craft ที่ขี่ของผมตอนนี้น้อยมากๆครับแล้วก็ได้ยินเสียงดนตรีของพวก Prime Alpha ด้วยครับเรียบร้อยเราจับมังกรน้ำแข็งได้แล้วนะครับผมจะตั้งชื่อมันว่ามะลิโอเค ขี่กันเลยครับใส่ที่ขี่ให้มันกันเลยดีกว่า ทีนี้ผมก็จะพามะลินะครับเก็บเวลเลยครับเริ่มจากไอเสือตัวนี้เลยแล้วกัน ไม่เจียมตัวกระจุยไปน้องเรียบร้อย เดี๋ยวผมจะต้องไล่หาพวกอัลฟาให้ได้เลยครับ Prime Alpha มันมีดนตรีอยู่แต่ไม่แน่ใจว่ามันอยู่ไหนเดี๋ยวผมจะขออัพ stamina ไปก่อนเลยนะครับ เอาไปที่ แปดพัน แล้วกันโอเค แล้วก็ speed สองร้อยครับ ที่เหลือ damage นะครับผม damage จะเอาไว้ที่ สามหมื่น ก่อนครับไม่แน่ใจว่าถึงหรือเปล่า โอเค damage ตอนนี้ไป สามหมื่น แล้วนะครับแล้วก็น้ำหนัก สี่พัน โอเคตามด้วยเลือดครับ เลือดตอนนี้ไป หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นห้าพัน นะครับสามร้อยสองไว้เท่านี้เลยที่เหลือ damage ไปเลยครับ ตัวนี้คิดว่าน่าจะได้ damage ประมาณ เจ็ดแปดหมื่น นะครับอย่างน้อยไม่แน่ใจว่าจะถึงหรือเปล่า เอาไปทีนี้น่าจะทีเดียวตายหมดแล้วครับผม กระจุยกันแน่น้องเรียบร้อย เละหมดครับ มายาตามเราทันหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย Warden มันอยู่ตรงไหนวะ แต่ Warden นี่เราสู้ไม่ได้แน่นอนครับ ทีเล็กตัวนี้ดีกว่ากัดเบาๆครับหนึ่งทีตายโอเคครับผมรู้สึกว่าตอนนี้ผมจะได้ยินเสียงดนตรีของ Prime Alpha นะครับแต่ว่ายังหามันไม่เจอนะครับผม เดี๋ยวจะจัดการในพวกด้านล่างนี้ก่อนเลยครับ เผาไปลุยทีเดียวตายเรียบร้อย มันต้องมี Prime Alpha อยู่สักตัวแหละบริเวณนี้ได้ยินเสียงดนตรีมันค่อนข้างจะดังพอสมควรเลยนะครับ เดี๋ยวขออาละวาดไปก่อนแล้วกัน จะได้อัด damage อีกสักชุดหนึ่ง ด้านบนนี้ต่อเลยมันมีทีเล็กมาลิลุยฆ่ามันฆ่ามันให้หมดเรียบร้อย ไอ้นกตัวนี้ด้วยกัดเบาๆไปกัดไปนี่พลังกัดก็แรงครับผมไม่ใช่จะแรงแต่พลังไฟเอาละครับผมตอนนี้เรื่องที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นแล้วนะครับผมวนหานะครับ Prime Alpha สรุปเลยก็คือว่ามาเจอ Warden นะครับผม เลเวลสี่ร้อยแปดสิบเท่าเดิมกับตัวแรกที่เราเจอเลยนะครับแต่ว่ามันอยู่กันคนละพื้นที่ คิดว่ามันน่าจะเป็นคนละตัวนะครับผมตัวเก่ามันไม่น่าจะเดินมาไกลขนาดนี้ยังไงตอนนี้เราก็สู้กับมันไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าผมจะจำพิกัดไว้ก่อนละกัน จะได้มาฆ่ามันนะครับในครั้งต่อไปเฮ้ยเจอ Prime Alpha ลิงนี่ว่า น่าจะพอสู้ได้มั้งลองดูแล้วกันครับ พ่นไฟไปจัดไปมาลิ ไหวหรือเปล่าไม่รู้ครับโอ้โหโดนพลังของมาลินะครับทำให้มันเดินช้าเลยครับผม สุดยอดครับ มาลิเราไม่ธรรมดาจริงๆขึ้นบนอ่าโอเค ถ้าสู้อย่างนี้สู้ได้แน่นอนครับ อย่าให้ไอ้ Warden นี่มาช่วยไอ้ลิงนี่ก็พอละ ล่อมันมาตรงนี้ เดี๋ยวจะอัพ damage รัวๆเลยนะครับ อัด damage ไป ตอนนี้มันกำลังตีตัวอื่นอยู่นะครับผม Damage ไปที่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสี่สิบหก แล้วนะครับไปมารีลุยเอาชาร์จเลย ชาร์จไปเป็นไงน้อง ไหวหรือเปล่า ไหวไหมน้อง ร่วงไหม ไม่ร่วงครับไม่มีเลือดออกไม่มีวี่แววว่าจะตาย ดูเหมือนมันจะไม่ระคายผิวเลยนะครับพลังไฟของเรา ไม่สามารถทำอะไรมันได้เลยครับผม แต่ทำให้มันเดินช้าได้ Damage ของมันก็ไม่แรงเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันไม่ติดรูปฟันนะครับผมถ้าติดพวกรูปฟันรูปกระดูกพวกนี้จะแรงมากๆเลยครับ โอเคครับเรียบร้อยครับชนะมันมาได้ครับผมโอ้โห มันไม่มีเลือดออกก็จริงนะครับแต่ว่ามันสามารถตายแบบไม่ยากเท่าไหร่นะ จะลองโวเดนตัวนี้ก็เดี๋ยวตายฟรีไม่เอาดีกว่าไปมาย่า โอเคครับผมก็ลำดับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาฆ่านะครับ primal ลิงยักษ์ตัวนี้กันเลยครับผมแล้วก็จะจับนะครับไอตัวทางฝั่งนู้นนะครับตอนนี้ผมก็ล่อมันไปแยกกันแล้วนะครับผม โอเคไปลุยมาย่าไป จัดการมัน พ่นไฟไปรัวๆไป น่าจะไหวอยู่ครับอุ้ย summon เยติมาเต็มเลยครับ ไหวหรือเปล่าไม่รู้ครับแต่รู้แต่ว่า stamina จะหมดนะครับ stamina ของเราตอนนี้จะหมดแล้วนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พักตรงนี้แล้วกัน โอเค เซกโนโซลัสก็มากับเขาด้วย ทำไมทำไมจะเอาเหรอจะเอาเรียบร้อยกระจุยไปก่อนไม่เตรียมตัวผู้ใหญ่เขาจะบู๊กันเด็กๆอย่ายุ่งไอ้น้อง ตรงนี้ค่อนข้างจะโล่งนะครับแล้วก็บรรยากาศค่อนข้างจะเร้าใจทีเดียวครับผมตอนนี้ damage เราไป หกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแปดสิบแปด แล้วนะครับ เข้ามาเลยเข้ามา มาวัดกันไปเลยว่าใครจะโหดกว่ากันไม่ต้องมาทุบหน้าอกอยู่จัดไปมาลิ ฆ่าให้หมดฆ่าให้หมดทุกตัวเดี๋ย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 ว ขอเคลียร์ก่อนมาย่าบินเกะกะครับ มาย่า standby standby เคลียร์ไปเคลียร์ไปกระจุย โอ้ยลิงตัวนี้อึดจริงครับ ตายโคตรยากเลย อะไรมันจะตายยากขนาดนี้วะเนี่ย น่าจะใช้เวลานานเลยครับแต่ว่าตอนนี้ stamina ของไอ้ลิงมันหมดแล้วนะครับผม ยังไม่ตายครับ เผาต่อไปเผาต่อ เมื่อไหร่มึงจะตายเนี่ยโอ้ยมึงอึดไปไหนเนี่ยเฮ้ย ฆ่ามันมาลิลุยไป ทำไมมันตายยากตายเย็นขนาดนี้วะเนี่ย โอ้โห โคตรโหดครับ พักก่อนครับ กินเนื้อด้วย damage ที่มันทำให้เราก็ไม่เท่าไหร่นะครับผม แต่ปัญหาของมันตอนนี้ก็คือมันตายยากสุดๆ ลองใหม่ครับผม จัดไป จัดไป ไหวไหมน้องไหวไหมน้อง แลกกันไปเลยดีกว่าไปกัดไปกัดไปกัดไป ตีกันแบบซึ่งหน้าเลยครับ โอ้โห ไม่เป็นอะไรเลยเหรอเนี่ย อะไรลูกพี่จะอึดขนาดนั้นด้านบนนั้นมีรูดอฟด้วยนะครับ จัดไปจัดไป ไม่ตายง่ายครับผมโอ้โห โคตรอึด อันนี้ผ่านมาครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับผมเรียบร้อยครับกระจุยกระจาย โอเค โอเคครับผมก็ทีนี้เราจะไปจับนะครับไอ้ลิงยักษ์ตัวเมื่อกี้ต่อเลยครับผม ไปลุยกันมาย่า มันยังอยู่หรือเปล่าไม่รู้ครับ น่าจะอยู่แถวนี้แหละ เก็บตัวได้น้องเรียบร้อยแน่นอน เผาไปเลย ล่วงไหม ล่วงไหม ไอตัวนี้น่าจะนานหน่อยครับกว่าจะสลบ เพราะว่าค่าสลบมันสูงมากๆเลยครับ จัดไปมาย่าไปเผาไป ผมว่า up damage ให้มาย่าหน่อยดีกว่าครับ เอาสักเอ่อ แปดพันเลยแล้วกันนะครับ จะได้สลบไวๆส่วนตัวเบาๆเราก็จะใช้เป็นพวกนิสยาแทนนะครับผม เวลาเราจับตัวโหดๆเราก็ใช้มาย่า นี่ขนาดเพิ่ม damage เป็น แปดพัน ก็เป็นไงเฮ้ยล่วงแล้วนี่หว่าโอเค จับได้แล้วครับ แต่ว่าไม่มีที่ขี่นะครับผม เพราะว่าวันนี้ผมไม่ได้ตั้งใจจะมาจับไอ้ลิงตัวนี้หรอก ใส่ insignia เข้าไปเลยครับ เป็นไงน้องเรียบร้อยครับเราจับโอวัลตินได้แล้วนะครับผม ดื่มทุกเช้านะครับก่อนนอนหรือก่อนไปโรงเรียนก็ได้อ่า โอเค ทีนี้ก็ ไม่รู้จะเอากลับบ้านยังไงบ้านเราอยู่ในเกาะทางไกลๆตรงนู้นเลยนะครับผมนี่เลยครับลับตาไปนู่นเลยครับ ไม่น่าจะไปได้โอ้โหน่าจะเหนื่อยน่าดูโอเคครับผมคิดว่าตอนนี้เราไม่สามารถที่จะเอาลิงยักษ์ตัวนี้กลับบ้านได้นะครับเอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยวเราพามังกรกลับไปก่อนก็แล้วกันนะครับผมส่วนลิงตัวนี้ผมก็จะมาทยอยนะครับเอากลับไปวันหลังก็แล้วกันครับ เอาละครับผมรู้สึกว่าระหว่างทางกลับบ้านนะครับผมจะเจอทีเล็กพิษด้วยนะครับหนึ่งตัวเดี๋ยวเราจะจับตัวนี้ไปด้วยเลยก็แล้วกันนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียโอกาสนะครับ ไปจอดมาย่าอยู่กับที่ก่อน เดี๋ยวต้องสลับนิดหน่อยนะครับผม เฮ้ยหรือว่าเราจะไปเอาไอ้กบมาจับดีวะ ใช้ไอ้กบก็เหมาะนะเนี่ยโอเคไปกลับบ้านก่อนครับตรงนี้ก็ใกล้ๆบ้านพอดีนะครับผมคิดว่ามันคงไม่หายอยู่แล้วครับ ไม่น่าจะมีใครฆ่ามันได้ไอ้ทีเล็กตัวนี้น่าจะเป็นตัวเดียวกับตัวแรกนะครับที่มันฆ่าเราตายใน part ที่หนึ่งนะครับผมแน่นอนชัดเจน ไม่มีตัวอื่นแล้วครับ มันต้องมาเป็นของเรา โอเคครับผมตอนนี้ผมก็กลับมาถึงที่บ้านแล้วนะครับปรากฏว่าไอ้ป๊อกกี้ของเรานะครับโตเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมแล้วก็มีหน้าตานะครับที่สวยงามน่ารักเลยทีเดียวครับผม โอ้โหสุดยอดเลยครับ เดี๋ยวเอาไว้ว่างๆผมจะพาไอ้เจ้าป๊อกกี้นะครับไปเก็บเลเวลก็แล้วกันเดี๋ยววันนี้เราจะเอาลิษยานะครับไปจับทีเล็กก่อนแล้วกันครับผมผมได้เตรียมที่ขี่ไว้นะครับตอนนี้ก็มีสองอันนะครับผมทำมาเผื่อป๊อกกี้ด้วยไปเดี๋ยวค่อยกลับมาใส่ให้ป๊อกกี้แล้วกันครับ เอาละครับผมตอนนี้ผมก็มาถึงจุดที่มีทีเล็กแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้ลิษยานะครับเข้าไปชาร์จเลยนะครับผมจัดไปจัดไปจัดไปกัดไปทั้งหมดสามทีนะครับ โอ้ ค่าสลบของมันขึ้นน้อยครับ ไม่เท่ามังกรครับผมมังกรกัดทีเดียว เจ็ดพัน เลยโอ้โหโคตรโหดกัดไปกัดไปล่วงไหม ไม่ล่วงครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เป็นไงสลบเมืองแล้วครับผมโอ้โห สบายสบายครับไม่ยากเท่าไหร่ตัวนี้ โอเคไปค่าสลบเท่าไหร่น้อง เลเวลเก้าสิบสองนะครับค่าสลบ สี่หมื่นห้าสิบสอง นะครับผม ใส่ยาเขียวไป หยุดไว้ก่อน ค่าสลบลงรัวๆเลยครับลงเร็วสุดๆเลยตัวนี้ ก็เดี๋ยวผมจะจับมันด้วย kibble นะครับวันนี้ เดี๋ยวต้องยัดยาเขียวไว้ก่อนครับผมใส่ไปใส่ไป รู้สึกว่ามันจะลงไวสุดๆเลยครับค่าหิว น่าจะใช้เวลาพอสมควรเลยนะครับเอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยวมันหิวแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ก็แล้วกันนะครับผมโอเคครับผมคิดว่าตอนนี้ค่าหิวมันก็ลงมาเยอะพอสมควรแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ kibble ให้มันกันเลยครับผมตอนนี้ผมก็เตรียมมาแค่แปดลูกเท่านั้นนะครับไม่แน่ใจว่าจะพอหรือเปล่า แต่ถ้าไม่พอก็ไม่เป็นไรครับโอ้โหขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แต่มันมาติดอยู่อีกนิดเดียวนะครับโอ้โหไม่ขึ้นต่อ ยังไงเนี่ยยาเขียวก็จะหมดแล้วด้วยครับ เหลือสิบถังสุดท้ายแล้วครับผม เรียบร้อยครับเราจับทีเล็กพิษได้แล้วนะครับผมโอเค เกือบไม่พอครับกิน kibble ไปแค่สามลูกเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าใช้ยาไปเยอะพอสมควรเลยครับสำหรับไอ้เจ้าตัวนี้ โอเคก็เดี๋ยวใส่ที่ขี่ให้มันกันเลยครับ พอจับมันได้เลเวลมันก็อัพทันทีเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะ test ค่าพลังของมันเดิมๆก่อนเลยครับผมไปลิษยากลับบ้านกัน speed อยู่ในเกณฑ์ไวเลยนะครับ เฮ้ยลิษยามันปิดตูดเราอะเดี๋ยวลำบากเลยครับอย่างนี้เอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยวเราพาลิษยาไปเก็บก่อนดีกว่านะครับแล้วเราค่อยมาเวลทีเล็กตัวนี้กันดีกว่าครับผมเอาละครับผมตอนนี้ผมก็พาลิษยานะครับเก็บที่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนทีเล็กตัวนี้มีชื่อว่าชาเขียวนะครับผมเป็นชื่อที่น้องๆหลายๆคนเสนอมานานแล้วครับอ่าน่าจะถูกใจใครหลายๆคนครับผม จุดที่เราจะไปเวลก็จะเป็นจุดที่มีบีเวอร์นะครับเยอะๆอ่าเราจะได้เก็บพวกอุปกรณ์ในการ craft นะครับที่ขี่ของพวกลิงมาด้วยครับผมกัดไปกัดไปชาเขียวลุยโอ้ชาเขียวเราไม่ธรรมดาครับ damage มาเดิมๆก็อยู่ในเกณฑ์แรงอยู่แล้วนะครับผม ใช้ได้เลยครับ ค่าสลบก็โอเคด้วย กัดรัวๆไป แป๊บเดียวพาราซอสลบแล้วครับ สุดยอด ไม่ธรรมดาอยู่แล้วครับชาเขียวเราครับมีกาเฟอีน <laughs> จริงๆกาเฟอีนนี่มันทำให้กระปี้กระเป๋าไม่ใช่เหรอวะนี่กัดสลบเอาละครับตอนนี้ผมก็เดินมาเจอรังบีเวอร์นะครับที่ผมต้องการแล้วครับผมเดี๋ยวเราจะลงไปเอาของกันเลยครับ เมื่อกี้ไอตัวเฝ้าผมก็กัดไปทีนึงนะครับเห็นไปแล้วครับผมเอามาให้หมดเลยแล้วกันยกเว้นไม้ไม้ไม่เอา แจม โอ้โหสุดยอดเลยครับของดีทั้งนั้น ไอ้พวกเห็ดพวกนี้ก็เอาไปใช้นะครับทำ sedative ได้ด้วยสบายๆเลย รังมันผมจะทิ้งไว้อย่างนี้เลยนะครับเผื่อมันจะมีของเพิ่มมาอีก ไปต่อเลยชาเขียวไปไล่กัดให้หมดเลย ตรงนี้เริ่มมองไม่เห็นแล้วครับ น่าจะมาโผล่ในจุดที่เราเจอ Primal Dodo Rex นะครับผมตรงนี้เฮ้ยหล่นหล่นเอ้ยโอ้ยตายเปล่าวะไม่น่าจะตายโอเคนี่ตัวอะไรอยู่ด้านล่างวะเนี่ย เบียร์ตัวอะไรวะอ๋อเป็น ก้อนหินเหรอสีก้อนหินมันแปลกหรือไงเนี่ย อ๋อเป็นที่สีก้อนหินครับผมนึกว่าตัวอะไรไม่ใช่ครับไม่มีตัวอะไรเลยปกติ มาด้านนี้ต่อเลย รู้สึกว่าเมื่อวันก่อนผมจะเจอทีเล็กไฟนะครับแถวๆนี้เลยครับ ถ้าเจอมันอีกรอบนึงผมจะจับมันเลยแล้วกันครับเพราะว่าวันนี้เราพาชาเขียวนะครับสุดยอดมาแล้วอ่าสามารถกัดมันสลบแบบสบายๆเลยครับตัวนี้ อ๋อนี่มาโผล่ตรงจุดที่เราบู๊กับ Primal Dodo Rex นี่ โอเคงั้นขึ้นทางนี้เลยครับ ขึ้นทางนี้ก็น่าจะเจอทีเล็กไฟ ไม่แน่ใจว่ามันยังอยู่ที่เดิมหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวจะลอง craft sedative narcotic ดูดีกว่าเมื่อกี้มีของมาเยอะเลยอ๋อขาดยาเขียวครับยาเขียวไม่น่าจะพอ งั้นทีเล็กไฟเราจะเอาไว้ก่อนนะครับผมผมลืมเอายาเขียวมาครับ กัดไอ้พวกนี้เวลไปก่อนแล้วกันกัดไปกัดไป เดี๋ยวเราจะต้องเริ่ม up level บ้างนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ก็ได้เลเวลมาหลายขั้นอยู่ครับผม อัดเป็น stamina ไปก่อนเลยครับ เอาไปที่ หนึ่งหมื่น เลยนะครับผมสำหรับ stamina จะได้วิ่งแบบโหดๆไม่ต้องเหนื่อยมากแล้วก็ speed เอาไว้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบพอแล้วครับไปหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับผม damage ตอนนี้สองร้อยยี่สิบห้าเดี๋ยวจะ up อีกหนึ่งขั้นนะครับผมแล้วก็จะพอเลยเป็นหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ที่เหลือก็เป็นน้ำหนักนะครับกับเลือดอ่าเอาน้ำหนักไปที่ หนึ่งหมื่น แล้วก็เลือดเลยครับที่เหลือ ได้เท่าไหร่ไม่รู้จัดเต็มไปเลยครับ น่าจะได้หลายล้านอยู่ตัวนี้ ขี้รัวๆเลยครับผมกระจุยผ่านหน้าจอเลย โอ้โหเลือดไปที่ สามล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นสามพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ โอ้โหโคตรเยอะไปลุยชาเขียวไปต่อ มีตัวอะไรที่แบบจับง่ายๆเบาๆหรือเปล่าด้านนู้นนะครับทีเล็กไฟเจอแล้วครับผม ตอนนี้มันกำลังกัดคอยาวอยู่เลยนะครับ ปล่อยมันไปก่อนแล้วกัน ผมว่าธรรมชาติบริเวณนี้ค่อนข้างจะสวยงามมากๆเลยครับน้ำสวยสุดๆกัดบีเวอร์ไปก่อนแล้วกันอู้ทีเดียวหลับเลยครับทีที่สองตาย นี่เจอรังมันอีกแล้วครับผม ตอนนี้ต้องรวบรวมของในรังบีเวอร์ไปก่อนนะครับเอาไม้ทิ้งแล้วก็เอาทุกๆอย่างมาให้หมดเลย ไม้ไม่จำเป็นอ๋อถ้าเราเอาทุกๆอย่างมาแล้วรังมันจะพังเลยนี่ ไม้นี่ก็คือส่วนประกอบของรังมันนะครับผมเฮ้ย raptor ครับ raptor ไฟกับลิงลิงธาตุพิษเหรอโอ้โหสุดยอดเลยจัดการ raptor ไฟตัวนี้ก่อนครับจัดมาเป็นไงน้องร่วงไหม ผมว่าเดี๋ยวมันมาสลบในน้ำชัวร์เลยครับ จับ raptor ไฟดีกว่าครับผม ทันหรือเปล่าเนี่ย กัดอีกอุ้ย raptor ไฟบุกเข้าไปชาร์จลิงครับกัดไป raptor ไฟสลบไปแล้วครับแต่มันซวยตรงที่ลิงมันไม่สลบโอ้โหลิง มันทำอะไรของมันเนี่ยโอ้หนึ่งสองสามอุ้ยเอาทำอะไรเนี่ยกว่าจะตีครับมีการยกมือสามสี่ที มึงอย่าให้กูขำมึงไปไหนเนี่ยอ๋อกัดไปกัดไปกระจุยไปไม่เอาแล้ว เสียเวลาไอ้ลิงตัวนี้ครับ แม่งลิงล่วงมาแล้วครับผม ลิงจับแบบ เอ้ยมันจับแบบไอ้นี่ได้นี่หว่า จับแบบ aggressive ได้ครับลิงตัวนี้ แต่ปัญหาก็คือผมไม่ได้พกยาเขียวมาเยอะเอ้ยทีเล็กไฟโอ้โอ้ยเร็ว อุ้ยกัดทีเดียวเลือดเราลงมาเกือบตายเลยครับ อะไรมึงจะกัดแรงป่านนี้เนี่ยกัดไปกัดไปชาเขียวลุย กัดรัวๆอุ้ย ไอตัวนี้กัดแรงมากๆครับทีเดียวเลือดผมเหลือครึ่งหนึ่งเลยนะครับเมื่อกี้ โอ้โหไม่ธรรมดาว่ะทีเล็กไฟ โคตรโหด จะโหดไปไหนฮะ อันนี้คือเกาะธรรมดานั่นไง ตามไปกัดมันเรียบร้อย สลบไปแล้วครับแต่ว่าตอนนี้ยังไงผมก็จับมันไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมไม่มียาเขียวครับผมเดี๋ยวผมจะ เก็บของไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยกลับไปเอายาเขียวที่บ้านนะครับแล้วก็มาจับมันใหม่แล้วกันครับผมวันนี้ก็ฟาร์มพวกของในรังบีเวอร์ไปก่อนแล้วกันครับ เมื่อกี้ก็เจออยู่หลายรังเลยเนี่ยตรงนี้มีอีกหนึ่งรังครับ เก็บมาเก็บมา รังที่สองอันนี้จะของน้อยกว่ารังเมื่อกี้นะครับผม โอ้เยอะแยะเลยครับตรงนี้เป็นแหล่งฟาร์มเลยครับผม ทั้งซีเมนต์ทั้งเห็ด สบายๆเลยเนี่ย ไม้ก็เยอะ ทีเล็กตัวนี้ค่าสลบมันลงไวหรือเปล่าถ้ามันลงช้าก็พอจะจับได้นะเนี่ย เพราะว่ายาผมมีทั้งหมดสามสิบเอ็ดถังนะครับผม ค่าสลบของมันตอนนี้ สี่หมื่นหกพันสี่ร้อย โอ้โหค่าหิวลงช้าสุดๆเลยครับ เลเวลมันเท่าไหร่เนี่ยเลเวลร้อยแปดเฮ้ยน่าสนว่ะน่าจะพออยู่มั้งยาเขียวใส่ไปก่อนครับ เอาใส่ไป น่าจะพอได้อยู่ครับผม เดี๋ยวค่อยเก็บเป็นเบอร์รี่ดำแทนแล้วกัน ใช้เบอร์รี่ช่วย เบอร์รี่ดำมีสองร้อยสิบเก้าโอเคครับผมพอครับ ก็เดี๋ยวเราจะจับไอ้ทีเล็กไฟตัวนี้อีกตัวหนึ่งเลยกันครับ part นี้อ่าน่าจะทันอยู่ครับผม โอเคงั้นเอาเป็นว่าไงเดี๋ยวมันหิวแล้วเรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันครับผมโอเคครับผมตอนนี้ก็ผ่านมานานพอสมควรแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ kibble นะครับที่เหลืออยู่ให้กับไอตัวไฟตัวนี้เลยครับผม ตัวนี้ก็เหลืออยู่ห้าลูกนะครับจากตอนที่เราไปจับทีเล็กธาตุพิษนะครับผมอ่าเรียบร้อยครับเราจับทีเล็กไฟได้แล้วครับ รอยาวนานจนถึงตอนกลางคืนเลยนะครับโอ้โหสุดยอดครับเลเวลกลายเป็นหนึ่งร้อยหกสิบสองเมื่อกี้ taming ผมก็ดูไม่ทันเหมือนกันครับผม ได้เลือดมา หกพันเก้าร้อย นะครับ damage สองร้อยสี่สิบเก้า พอๆกับชาเขียวนะครับ speed หนึ่งร้อยน้ำหนักแปดร้อยนะครับผม stamina หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ก็สำหรับไอ้เจ้าทีเล็กไฟตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเวลกันต่อ part หน้าก็แล้วกันนะครับผมโอเคครับงั้นเอาเป็นว่าไงใน part นี้เราทิ้งท้ายกันไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ